คลิปนี้เรามาดูวัชพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบตดหมูตดหมานะครับ หรือ บางที่ก็เรียกว่าเครือตดหมานะครับ มันเป็นวัชพืชที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับ เป็นหัวแล้วก็ มีเครือออกมา ก็สมมติเครือตดหมาเนี่ยครับ มันก็จะ เราไปดีช่วงหน้าฝนมันก็จะเลื้อยไปพัน ตามต้นไม้ทั่วไป โดยเฉพาะต้นข้าวโพด นะครับ ก็เจอตัวนี้ ก็เกิดได้ทั่วไปนะครับ ลักษณะใบเป็นใบหอกนะครับ เป็นใบหอกแล้วก็ ลักษณะใบเป็นคู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะกระจายรากทั่วไป ตัวนี้เรากำจัดโดยการ ถอนทิ้ง ใช้กลบบางทีก็ใช้ยา คุมวัชพืชใบคู่นะครับ แต่เครือตดหมูตดหมาเนี่ยก็มีประโยชน์ ในทางยาเช่น รักษา อาการปวดนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ เอารากเอาใบไปต้มนะครับ นะ ตัวนี้มันเครือมันจะเหนียวนะครับ จะเป็นยางแล้วก็ ขึ้นกระจายทั่วทั่วไปนะอันนี้ก็เช่นการ ตรงไหนที่มันเคยขึ้นก็จะขึ้นอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้มันเคยขึ้นมันก็จะมีขึ้นนะครับ เครือมัน กอกอหนึ่งก็จะมีเครือหลายเครือนะครับ เครือหนึ่งเครือสองเครือสามเครือสี่เนี่ยมันก็จะเป็น ลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับ มันก็กระจายออกไป นะครับ นี่ก็เช่นกัน นะครับที่ไหนมันเคยมีมันก็จะมีอยู่ตลอดเวลา เอามาให้ชมกันนะครับ วัชพืชใบเลี้ยงคู่เป็น เครือ นะครับเครือตดหมูตดหมาและเครือตดหมานะครับ แต่ก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพืชทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์นะครับไม่ใช่มีโทษอย่างเดียว นี่ใช้เป็นยาได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าตามตำราก็บอกว่า รากใบมาต้มกิน ขับพยาธิไส้เดือนได้ด้วยอันนี้คือตำรายาโบราณ นะครับ นี่ก็มาดูนะครับนี่นะ นี่นะครับ รากมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่รากมัน เนี่ยจะเป็นกลุ่มๆครับ จบ สำหรับเครือตดหมาตดหมูตดหมาเพียงแค่นี้ เอามาให้ชมกันนะครับใครได้อาจจะเคยได้ยินมานานแล้วว่ามันเป็น แต่ไม่รู้ว่าเครือตดหมูตดหมาเป็นยังไงนี่เอามาให้ดูนะครับ